สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หงส์แดงอัปเดต ที่นี่คือพื้นที่สำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลโดยเฉพาะ อัปเดตข่าวลิเวอร์พูลล่าสุด ข่าวซื้อขายนักเตะลิเวอร์พูล ข่าวที่เกี่ยวกับฟุตบอลลิเวอร์พูล วิเคราะห์บอลลิเวอร์พูล และก่อติดทุกความเคลื่อนไหวของทีมรักของเราแบบครบถ้วน ช่องนี้เหมาะสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลที่อยากรู้เรื่องราวล่าสุด ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นนักเตะใหม่ที่กำลังจะย้ายเข้ามา หรือการวิเคราะห์เกมสำคัญของลิเวอร์พูล งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ ลิเวอร์พูลได้รับข้อมูลอัปเดตการย้ายทีมของไมเคิล โอลิเซ่ ขณะที่บาเยิร์นมิวนิกยืนยันจุดยืนเรื่องสัญญา วันนี้เรามีประเด็นร้อนจากตลาดซื้อขายนักเตะที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลมาฝากกัน โดยเฉพาะชื่อที่ถูกพูดถึงอย่างมากในตอนนี้ นั่นคือไมเคิล โอลิเซ่ ดาวเตะของบาเยิร์นมิวนิกที่สื่อหลายสำนักในเยอรมนีและอังกฤษกำลังจับตามองว่าอาจเป็นหนึ่งในตัวเลือกใหม่ของหงส์แดงในอนาคต เริ่มจากประเด็นหลักก่อนเลยครับ ไมเคิล โอลิเซ่ ปีกชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสาม ปี ที่ก่อนหน้านี้แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวกับคริสตัลพาเลซก่อนจะย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกในบุนเดสลีกาเมื่อไม่นานมานี้ เขากลายเป็นนักเตะที่มีคุณภาพรอบด้าน ทั้งการเลี้ยงกินตัว ความเร็ว และการสร้างสรรค์เกม ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ตรงกับสิ่งที่อาร์เน่สลอตมองหา อย่างไรก็ตาม บาเยิร์นมิวนิกก็ได้ออกมายืนยันชัดเจนว่า โอลิเซ่ยังคงเป็นส่วนสำคัญในแผนการทำทีม และพวกเขาไม่มีแผนจะปล่อยตัวง่ายๆ แม้จะมีความสนใจจากหลายสโมสร รวมถึงลิเวอร์พูลด้วยก็ตาม ทีนี้คำถามสำคัญก็คือลิเวอร์พูลยังต้องการผู้เล่นแนวรุกเพิ่มอีกหรือไม่ หลังจากที่สโมสรเพิ่งทุ่มเงินกว่า สี่ร้อย ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพื่อเสริมทัพ โดยได้ผู้เล่นใหม่เข้ามาถึง แปด ราย และในขณะเดียวกันก็เสียผู้เล่นหลักไปหลายคน ไม่ว่าจะเป็นดาร์วิน นูนเยส ลุยส์ ดีอาซ จาเรล ควันซา และเคลเลเฮอร์ เมื่อดูตามรูปการแล้ว ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน ขุมกำลังหลักบางส่วนเริ่มหมดวาระ บางส่วนย้ายออกไป และนี่คือโอกาสที่ทีมต้องสร้างแกนใหม่ขึ้นมา การมองหาตัวเลือกอย่างโอลิเซ่จึงไม่ใช่เรื่องเกินจริง เพราะเขาสามารถเข้ามาเติมเต็มคุณภาพในแนวรุกที่กำลังปรับโฉม ในอีกมุมหนึ่ง แฟนๆ The Kop หลายท่านคงสงสัยว่า แล้วตำแหน่งกองหลังล่ะ เพราะข่าวล่าสุดยังเชื่อมโยงไปถึง Mark Guehi เซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษของคริสตัลพาเลซที่เกือบจะได้ย้ายมาแอนฟิลด์ในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายรอบที่ผ่านมา เกฮีถือเป็นนักเตะที่น่าสนใจมากครับ อายุยังน้อยเพียง ยี่สิบสี่ ปี แต่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกเต็มที่ และยังเคยเป็นตัวหลักของทีมชาติอังกฤษ ภายใต้การคุมทีมของแกเรตเซาเกตอีกด้วย จุดที่น่าสนใจคือ สัญญาของเขากับพาเลซเหลือไม่ถึง หนึ่ง ปี นั่นหมายความว่าหากลิเวอร์พูลรอไปถึงซัมเมอร์หน้า ก็มีสิทธิ์ได้ตัวเขาในราคาที่ไม่สูงจนเกินไป หรือแม้กระทั่งแบบฟรีหากสถานการณ์เข้าทาง จากมุมมองเชิงกลยุทธ์ ถ้าเปรียบเทียบกัน โอลิเซ่อาจเป็นการเสริมความหลากหลายในเกมรุก ขณะที่เกฮีคือการอุดรอยรั่วในแนวรับ โดยเฉพาะเมื่อกองหลังตัวหลักบางรายของลิเวอร์พูลอย่างอิบราฮิมาโกนาเต้ มีประวัติอาการบาดเจ็บบ่อยครั้ง ส่วนเวอร์จิลฟานไดจ์ก็เริ่มเข้าสู่ช่วงปลายอาชีพ การดึงเกฮีเข้ามาจึงอาจเป็นการมองไกลในอนาคต สิ่งที่น่าติดตามต่อไปก็คือ เดือนมกราคมนี้ลิเวอร์พูลจะเลือกขยับไปทางไหน ระหว่างการทุ่มเพื่อคว้าโอลิเซ่จากบาเยิร์นหรือจะเดินหน้าปิดดีลเกฮีให้ได้เสียที เพราะโจวานนี่เลโอนี่เพิ่งได้รับบาดเจ็บไปไม่นานทำให้กองหลังกลายเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขโดยด่วน ตรงนี้ก็อยากชวนแฟนๆ หงส์แดงทุกท่านลองคิดตามครับ ถ้าคุณเป็นอาร์เน่สล็อตคุณจะเลือกแก้ไขตำแหน่งไหนก่อน ระหว่างแนวรุกที่ต้องการความสร้างสรรค์เพิ่มขึ้น กับแนวรับที่ต้องการเสถียรภาพเร่งด่วน และในมุมมองของคุณ โอลิเซ่เหมาะจะเป็นนักเตะตัวหลักของลิเวอร์พูลจริงหรือไม่ หรือควรเก็บทุนไปลงทุนกับแนวรับเป็นอันดับแรก อย่าลืมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันนะครับ เพราะเสียงของแฟนๆ The Kop นี่แหละที่จะสะท้อนความต้องการของทีมอย่างแท้จริง เฟเดริโก เคียซาฝึกซ้อมร่วมกับฮูโก เอคิติเก้ หลังจากลิเวอร์พูลเรียกตัวกองหน้าที่ได้รับบาดเจ็บกลับมา เรามีข่าวอัปเดตสดๆ จากศูนย์ฝึกซ้อม เอ เอ็กซ์ เอ ที่เมืองเคิร์กบี้มาฝากกันครับ โดยนักข่าวสายลิเวอร์พูลชื่อดังอย่างเอียนดอย รายงานว่าในช่วงเช้าวันนี้ลิเวอร์พูลได้เปิดการซ้อมให้สื่อมวลชนเข้าชม ก่อนทีมจะเดินทางไปอิสตันบูลเพื่อทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับกาลาตาซารายในคืนวันอังคารไฮไลท์สำคัญอยู่ที่การกลับมาซ้อมของสองแนวรุกที่แฟนบอลจับตามอง นั่นคือเฟเดริโก เคียซาและฮูโก เอคิติเก้ เริ่มจากเคียซ่าก่อนครับ ปีกทีมชาติอิตาลีรายนี้เพิ่งถูกเรียกตัวกลับเข้าสู่ทีมชุดใหญ่ หลังจากที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนในช่วงก่อนหน้านี้ แต่เมื่อได้เห็นเขากลับมาร่วมซ้อมเต็มรูปแบบ ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีว่าเขาพร้อมท้าชิงตำแหน่งในเกมยุโรปที่จะถึงนี้ ขณะที่ฮูโก เอคิติเก้ หัวหอกดาวรุ่งชาวฝรั่งเศส ก็กลับมาซ้อมกับทีมเช่นกัน หลังจากที่เขาพลาดการลงสนามในพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่แพ้คริสตัลพาเลส เนื่องจากติดโทษแบนหนึ่งนัดในประเทศ ทั้งสองคนจึงนับเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมที่สำคัญในแนวรุกของอาร์เน่สล็อต โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคู่แข่งอย่างกาลาตาซาราย ไม่ใช่ทีมที่จะประมาทได้ คู่แข่งหลักของทั้งเคียซ่าและเอคิติเก้ในการแย่งตำแหน่ง สิบเอ็ด ตัวจริงก็คืออเล็กซานเดอร์ อิซัก ศูนย์หน้าทีมชาติสวีเดน ที่เพิ่งลงเล่นไปถึง แปดสิบสี่ นาทีในเกมลีกนัดล่าสุด แม้เขาจะยังพยายามพิสูจน์ฟอร์มเก่ง แต่การมีตัวเลือกอย่างเคียซ่าและเอคิติเก้เข้ามา ก็สร้างแรงกดดันเชิงบวกให้กับทีมมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีดาวรุ่งอย่างรีโอ เอ็นกุโมฮา และเทรนโยนี ที่ได้ร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ด้วย แม้จะคาดว่าทั้งคู่จะมีชื่อบนม้านั่งสำรองมากกว่า การได้ลงเป็นตัวจริง แต่ก็ถือเป็นประสบการณ์ล้ำค่าที่จะช่วยพัฒนาพวกเขาในอนาคต ข่าวร้ายเล็กน้อยคือเจเดนแดนส์กองหน้าวัย สิบเก้า ปี ต้องพลาดการเดินทางไปตุรกี หลังจากได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง ในเกมของทีม ยู ยี่สิบเอ็ด เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับผลงานในแชมเปี้ยนส์ลีก ลิเวอร์พูลเปิดตัวด้วยชัยชนะสุดมัน สามต่อสอง เหนือแอตเลติโกมาดริดเมื่อ สอง สัปดาห์ก่อน ทำให้ทีมเก็บ สาม แต้มแรกได้สำเร็จ ส่วนกาลาตาซารายนั้นเริ่มต้นได้ไม่ดีนัก เมื่อพ่ายแพ้ต่อไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไปถึง ห้าต่อหนึ่ง ซึ่งก็ทำให้พวกเขาจำเป็นต้องเล่นเกมนี้แบบทุ่มสุดตัวเพื่อหวังแก้ตัวในบ้าน การที่ลิเวอร์พูลได้ทั้งเคียซ่าและเอคิติเก้กลับมาซ้อมทันเวลาแบบนี้ จึงเพิ่มความหวังให้แฟนๆ เห็นถึงความยืดหยุ่นและความลึกในขุมกำลัง โดยเฉพาะในแนวรุกที่ต้องมีการ rotation ตลอดทั้งฤดูกาลคำถามสำคัญที่อยากฝากไว้กับแฟนๆ หงส์แดงทุกท่านก็คือ ถ้าคุณเป็นอาเน่สล็อต คุณจะเลือกใครลงเป็นตัวจริงคู่กับอเล็กซานเดอร์ อิซักในเกมกับกาลาตาซาราย ระหว่างเคียซ่าที่มีประสบการณ์ในเกมใหญ่ๆ หรือเอคิติเก้ที่กำลังหิวกระหาย และพร้อมพิสูจน์ตัวเอง ลองคิดและแชร์ความคิดเห็นกันครับ ว่าคุณอยากเห็นใครลงสนาม และคาดหวังว่าเขาจะสร้างความแตกต่างให้กับทีมในเกมยุโรปครั้งนี้ได้มากที่สุด อลัน เชียเรอร์กล่าวว่าลิเวอร์พูลมีความกังวลอย่างมากหลังพ่ายแพ้ต่อคริสตัลพาเลซเราจะมาพูดถึงเสียงวิจารณ์ที่กำลังเป็นประเด็นร้อนในวงการฟุตบอลอังกฤษ หลังจากที่ลิเวอร์พูลของอาเน่สล็อตพลาดท่าแพ้คริสตัลพาเลซหนึ่งต่อสอง เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยคนที่ออกมาแสดงความเห็นครั้งนี้ไม่ใช่ใครอื่น แต่คืออลัน เชียเรอร์ตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษ และนักวิเคราะห์ชื่อดัง เกมที่เซลเฮิร์สพาร์คถือเป็นบททดสอบใหญ่ ลิเวอร์พูลแม้จะได้ประตูตีเสมอจากเฟเดริโก เคียซาในช่วงท้ายเกม แต่กลับมาเสียประตูให้เอ็ดดี้ เอ็นเคเทียในนาทีที่ เก้าสิบเจ็ด และต้องพ่ายแพ้นัดแรกในลีกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ทันที ความพ่ายแพ้ครั้งนี้เกิดขึ้นพร้อมๆกับที่อาร์เซนอลเอาชนะนิวคาสเซิลได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเช่นกัน ส่งผลให้แต้มที่หงส์แดงนำเป็นจ่าฝูง ลดลงเหลือเพียง สอง คะแนน ความมั่นใจที่เคยมีจึงถูกสั่นคลอนไปพอสมควร เชียเรอร์ได้พูดอย่างตรงไปตรงมาในพอดแคสต์ The Rest is Football โดยเขาชี้ชัดว่าจุดอ่อนของลิเวอร์พูลอยู่ที่แนวรับ และยกตัวอย่างไปที่ผลงานของอิบราฮิมาโคนาเต้ที่เล่นไม่คงเส้นคงวาในฤดูกาลนี้ เขากล่าวว่า โคนาเต้โดนกดดันหลายครั้ง และจริงๆ แล้วพาเลสควรจะได้ประตูจากความผิดพลาดของเขา สองถึงสาม ครั้งด้วยซ้ำ นี่ถือเป็นคำพูดที่สะท้อนชัดถึงความกังวล เพราะไม่ใช่เพียงเกมนี้เกมเดียว แต่ในหลายแมตช์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเก็บคลีนชีทได้เพียง สอง นัดจาก เก้า เกมในทุกรายการ ซึ่งไม่สมกับทีมที่ลงทุนไปกว่า หกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงซัมเมอร์เพื่อเสริมทัพ เชียเรอร์ยังชี้ว่า โอกาสที่พาเลสสามารถเจาะแนวรับของลิเวอร์พูลได้ มันดูง่ายเกินไป และนี่แหละคือปัญหาที่น่ากังวลมาก เขายังพูดถึงกรณีของ Mark Guehi กองหลังตัวเก่งของพาเลสว่า การที่ต้นสังกัดไม่ปล่อยเขาออกไปในตลาดที่ผ่านมา ถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้พาเลสยังรักษาความเหนียวแน่นได้ และไม่แปลกที่ลิเวอร์พูลจะมีข่าวเชื่อมโยง อยากคว้าตัวเขามาเสริมทัพ ถ้าเรามองในภาพรวม ต้องยอมรับว่าการเสียประตูในช่วงทดเวลาเจ็บบ่อยครั้ง มักเป็นตัวบ่งชี้ว่า ทีมมีปัญหาด้านสมาธิและความแน่นอนทางแท็กติก ซึ่งแฟนหงส์หลายคนก็เริ่มกังวลว่าอาเน่สล็อตอาจยังหาสมดุลระหว่างเกมรุกและเกมรับได้ไม่ลงตัว ยังมีมุมให้มองในแง่บวกครับลิเวอร์พูลยังคงรั้งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอยู่ และเพิ่งผ่านเกมหนักๆหลายเกมติดต่อกัน การแพ้นัดแรกในลีกอาจกลายเป็นแรงกระตุ้นให้ทีมกลับมามีสมาธิมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแนวรับที่กำลังถูกจับตาอย่างหนัก คำถามที่อยากฝากถึงแฟนๆ The Kop ก็คือ คุณคิดว่าแนวรับของลิเวอร์พูลตอนนี้ ต้องแก้ด้วยการซื้อนักเตะใหม่ อย่างเช่น Mark Guehi หรือควรแก้ด้วยการปรับระบบแท็กติกของอาเน่สล็อตให้ลงตัวมากขึ้น ลองแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันครับ ว่าปัญหานี้ควรถูกแก้จากตัวบุคคล หรือจากระบบการเล่นที่โค้ชต้องวางให้รัดกุมกว่านี้
ลิเวอร์พูลซ้อมเข้มที่เคิร์กบี ก่อนบินลุยกาลาตาซารายเกมแชมเปี้ยนส์ลีก ผมจะพาทุกท่านไปเกาะติดบรรยากาศการฝึกซ้อมล่าสุดของลิเวอร์พูลที่ศูนย์ฝึก เอ เอ็กซ์ เอ เมืองเคิร์กบี ก่อนที่ทีมจะออกเดินทางไปตุรกี เพื่อลงสนามในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับกาลาตาซารายในคืนวันอังคารที่จะถึงนี้ครับ รายงานจากสื่ออังกฤษอย่าง Liverpool Echo และ The Athletics ยืนยันว่า Liverpool เรียกนักเตะเข้ามาซ้อมเต็มทีมถึง ยี่สิบสี่ คน และที่น่าสนใจคือมีทั้งผู้เล่นชุดใหญ่และดาวรุ่งผสมผสานกันครบถ้วน ขาดไปเพียงโจวานี่ เลโอนีกองหลังดาวรุ่งชาวอิตาลี ที่เจ็บยาวจากเกมคาราบาวคัพเมื่อสัปดาห์ก่อน รวมถึงเจเดนแดนส์กองหน้าดาวรุ่งที่บาดเจ็บระหว่างเล่นให้ทีม ยู ยี่สิบเอ็ด การฝึกซ้อมวันนี้เริ่มต้นด้วยการวอร์มร่างกาย การวิ่งเบาๆ และยืดกล้ามเนื้อ ก่อนจะแบ่งนักเตะจับคู่เพื่อทำงานกับแถบยางต้านทาน และบอลแพทย์ ซึ่งถือว่าเป็นการทดสอบสมรรถภาพขั้นพื้นฐาน เพื่อเรียกความฟิตหลังเกมสุดสัปดาห์ที่บุกไปแพ้คริสตัลพาเลส หนึ่งต่อสอง ต้องบอกตามตรงครับว่า บรรยากาศการซ้อมวันนี้ดูต่างไปจากปกติเล็กน้อย นักข่าวที่เข้าไปเก็บภาพรายงานตรงกันว่า เสียงหัวเราะและความคึกคักอาจจะน้อยลงกว่าที่เคยเห็น แต่ก็ยังมีช่วงเวลาผ่อนคลายอยู่บ้าง เพียงแต่ทีมดูจริงจังและโฟกัสมากขึ้น หลังจากพลาด สาม แต้มสำคัญในลีก สิ่งที่แฟนๆ คงอยากรู้มากที่สุด คือฟอร์มของนักเตะตัวหลักในสนามซ้อม และแน่นอนครับว่าทั้งโมฮัมเหม็ดซาลาห์และฟลอเรียนเวียสยังคงแสดงความเฉียบคม แม้ฟอร์มในเกมพ่ายพาเลสจะยังไม่เปล่งประกาย แต่ในสนามซ้อม ทั้งคู่ยังเคลื่อนไหวเร็ว ตอบสนองไว และยิงจบสกอร์ได้ดี อีกคนที่ถูกจับตามองก็คือเฟเดริโก เคียซาที่เริ่มกลับมาโชว์ความฟิต รวมถึงฮูโก เอคิติเก้ที่พ้นโทษแบนพร้อมช่วยทีมในเกมยุโรป ซึ่งทำให้แผงแนวรุกของลิเวอร์พูลมีทางเลือกมากขึ้น ในมุมของคู่แข่งอย่างกาลาตาซาราย แม้พวกเขาเพิ่งแพ้ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไปถึง หนึ่งต่อห้า ในนัดเปิดสนาม แต่ฟอร์มในลีกตุรกีนั้นร้อนแรงสุดๆ ชนะรวด เจ็ด นัด ยิงกระจาย และเกมนี้ยังเล่นในบ้านของพวกเขาที่อิสตันบูล บรรยากาศกดดันแน่นอน สำหรับอาเน่สล็อตเกมนี้นับเป็นนัดที่ หก จากโปรแกรมโหด เจ็ด นัดใน ยี่สิบเอ็ด วันเต็ม ซึ่งแน่นอนว่าการ rotation จะมีบทบาทสำคัญ ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ลงครบ เก้าสิบ นาทีทุกนัด ดังนั้นการซ้อมครั้งนี้จึงเน้นไปที่ความพร้อมร่างกาย และการจัดลำดับความสำคัญในแผงผู้เล่น มุมมองของผมคือ เกมนี้ถือเป็นบททดสอบสำคัญของลิเวอร์พูลหลังจากเจอความผิดหวังในลีก การออกไปเยือนทีมที่บรรยากาศดุดันในยุโรป จะบอกได้ว่าทีมของสล็อตมีสภาพจิตใจแข็งแกร่งพอหรือไม่ แล้วคุณล่ะครับแฟนหงส์แดง คิดว่าการ rotation นักเตะในเกมยุโรปครั้งนี้ จะช่วยทีมให้กลับมาเก็บชัยชนะได้ หรือจะทำให้เสียจังหวะการเล่นไปมากกว่าเดิม คิดเห็นกันอย่างไร ฝากมาพูดคุยกันได้เลยครับ เทรนต์เผชิญแรงกดดัน เรอัลบาดเจ็บเพียบ ก่อนบุกแอนฟิลด์เจอลิเวอร์พูล และเรามีประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับอดีตลูกหม้อของลิเวอร์พูลอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลซึ่งกำลังตกอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างมหาศาลในสีเสื้อเรอัลมาดริดก่อนที่จะต้องกลับมาเยือนถิ่นแอนฟิลด์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ รายงานจากมาคาและ ที เอ็น ที Sports ระบุว่าชาบี้อลอนโซกุนซือเรอัลมาดริดกำลังเผชิญกับปัญหาใหญ่ในตำแหน่งแบ็คขวา หลังดานีกาบาคาวกัปตันทีม ประสบอาการบาดเจ็บน่อง ต้องพักยาวราวหนึ่งเดือนทำให้มีความเป็นไปได้สูงที่เกมดวลลิเวอร์พูลในวันที่ สี่ พฤศจิกายนนี้ อลอนโซอาจจำเป็นต้องหันไปพึ่งเทรนต์ ปัญหาคือเทรนต์เองก็เพิ่งเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง และคาดว่าต้องพักราว หกถึงแปด สัปดาห์ แต่แหล่งข่าวใกล้ชิดกับทีมยืนยันว่า เขามีโอกาสฟิตทันเกมกับสโมสรเก่าของตัวเอง ซึ่งนี่แหละครับ คือแรงกดดันที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงการลงสนามเพื่อทีมใหม่ แต่คือการเผชิญหน้ากับอดีตต้นสังกัดที่เขาเติบโตมา และเพิ่งแยกทางกันไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อน ย้อนกลับไปเมื่อปลายเดือนพฤษภาคม เทรนต์เพิ่งลงเล่นเกมสุดท้ายให้กับลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีก ก่อนย้ายไปเรอัลมาดริดแบบไร้ค่าตัวหลังหมดสัญญา เขาได้ประเดิมสนามอย่างเป็นทางการในเกมชิงแชมป์สโมสรโลกที่เจอกับอัลฮิลาล แต่การลงเล่นอย่างต่อเนื่องในปรีซีซั่นและต้นฤดูกาลใหม่ บวกกับความเหนื่อยล้าสะสมทำให้ร่างกายของเขาเปราะบาง และสุดท้ายก็เจ็บหนัก น่าสนใจตรงที่ก่อนบาดเจ็บ เทรนต์ยังไม่ใช่ตัวหลักในระบบของอลอนโซ เขาต้องสลับเล่นกับกาบาคาร และหลายครั้งถูกมองว่าเป็นแบ็กอเนกประสงค์มากกว่าตัวจริงถาวรในทีมราชันชุดขาว ซึ่งแตกต่างจากบทบาทสมัยอยู่ลิเวอร์พูลที่เขาคือเสาหลักในการสร้างสรรค์เกมจากแดนหลัง ถ้าเรามองจากมุมลิเวอร์พูล เกมที่จะเจอกับเรอัลในรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีกถือเป็นแมตช์ใหญ่ และการที่คู่แข่งอย่างมาดริดเจอปัญหาแนวรับ ทั้งกาบาคารเจ็บ รวมถึงเซนเตอร์แบ็กตัวหลักอย่างอันโตนิโอ รูดิเกอร์ และแบ็กซ้ายแฟลองเมนดี้ก็มีอาการไม่สมบูรณ์ ย่อมเป็นข่าวดีสำหรับแนวรุกของหงส์แดง ไม่ว่าจะเป็นซาลาห์ อิซัก หรือเคียซ่า ที่พร้อมจะใช้ความเร็วและความเฉียบคมเจาะเกมรับที่ไม่เต็มร้อย อย่างไรก็ตาม เราก็ต้องไม่ลืมว่าหากเทรนต์กลับมาฟิตทัน เขาจะลงสนามด้วยแรงขับพิเศษ นั่นคือการเผชิญหน้ากับสโมสรเก่า และนักเตะหลายคนมักจะโชว์ฟอร์มได้ดีในเกมที่มีความหมายแบบนี้ สิ่งที่น่าสังเกตอีกประเด็นคือ เทรนต์ถูกวิจารณ์ไม่น้อยจากแฟนบอลเรอัลมาดริดในช่วงเริ่มต้น บางคนบอกว่าเขายังปรับตัวเข้ากับแท็กติกของอลอนโซไม่ได้ และถ้าเกมใหญ่ที่แอนฟิลด์นี้พลาดขึ้นมา อาจส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของเขาในทีมใหม่พอสมควร สำหรับแฟนหงส์แดงอย่างเรา การได้เห็นเทรนต์กลับมาที่แอนฟิลด์ในฐานะคู่แข่ง มันคงเป็นภาพที่ทั้งอบอุ่นและแปลกตาในเวลาเดียวกัน อบอุ่นเพราะเขาคือเด็กจากอะคาเดมี่ที่เติบโตมากับสโมสร แต่อีกด้านก็แปลกตา เพราะคราวนี้เขาจะสวมเสื้อขาว ไม่ใช่เสื้อแดงที่เราคุ้นเคย แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าถ้าเทรนต์ได้ลงตัวจริงในเกมนี้ เขาจะถูกต้อนรับแบบอบอุ่นจาก The Kop หรือจะถูกกดดันในฐานะคู่แข่งที่ต้องการดับฝันหงส์แดง ฝากความคิดเห็นของคุณไว้ได้เลยครับ
และนี่คือทั้งหมดของข่าวสารลิเวอร์พูลประจำวันนี้ครับ ไม่ว่าฤดูกาลนี้จะท้าทายแค่ไหน เราเชื่อว่าหงส์แดงจะลุยไปข้างหน้าด้วยใจนักสู้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามหงส์แดงอัปเดต เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารเด็ดๆ จากแอนฟิลด์แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอให้โชคดี และเชียร์ลิเวอร์พูลให้สุดใจครับ You never walk.